ครับลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านผอ.อัครชัยและคุณนายของท่านนะครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรตินะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยท่านใดที่จะอธิษฐานปักจิตขอพรปักธูปขอพรนะครับณเวลานี้ขออนุญาตเรียนเชิญที่โต๊ะเครื่องบวงสรวงเลยครับ รับธูปจากเจ้าหน้าที่นะครับไม่ต้องมากก็ได้ครับ3 ดอก5 ดอก9 ดอกนะครับแล้วแต่ เราสามารถที่จะปักได้นะครับอธิษฐานจิตขอพรขอพรนี้ก็คือกำหนดจิตเป็นเบื้องต้น เรียนเชิญอย่างที่นั่งรับรองเลยครับท่าน อธิษฐานจิตขอพรเป็นเบื้องต้นนะครับเรียกว่าตั้งจิตปักลงไป ไว้ในสิ่งที่ปรารถนาก่อน เสร็จแล้วเวลาที่เราทำพิธีการบวงสรวงอธิษฐานจิตนะครับเราก็สงบจิตนิ่งๆนะครับนิ่งๆนี่คือไม่ต้องคิดอะไรนะครับ พลังแห่งการอธิษฐานจิตขอพรเป็นเบื้องต้นนั่นแหละจะนำดวงจิตของเราไปในสิ่งที่ปรารถนาให้เกิดเป็นความสำเร็จสำเร็จ ต้องเน้นนะครับว่าสำเร็จสำเร็จตามที่เจตนาเราตั้งเอาไว้ อื่นๆก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ เวลาเราอธิษฐานจิตเป็นเบื้องต้นนี่นะครับถ้าอาศัยสมาธิจิตเป็นบาทเบื้องต้นนี่ก็คือเราอธิษฐานเป็นเบื้องต้นก่อนว่าขอ ให้สำลิดผลอย่างนี้อย่างนี้นะครับเมื่ออธิษฐานจิตสำลิดแล้วก็ให้ตั้งใจ แบบชนิดที่เรียกว่ากำหนดจิตแบบเดินเรียบๆสบายๆนะครับ เดินเรียบๆสบายๆก็คือในขณะที่พระท่านเจริญพุทธมนต์ก็ตามหรือว่าเวลาพระท่าน ทำพิธีพุทธาภิเษกก็ตามให้เราวางจิตแบบเฉยๆเงียบๆนิ่งๆสบายๆนะครับแล้วผลที่เกิดขึ้นก็จะเป็นผลตามที่เราได้ตั้งจิตปรารถนาเอาไว้ส่วนจะมากจะน้อยจะสำเร็จนะครับขึ้นอยู่กับ2ประการด้วยกันก็คือประการที่1บุญ ที่เราได้สร้างสมอบรมมาเป็นบาทพื้นฐานให้กับเรามากน้อยแค่ไหน ประการที่2กำหนดจิตตั้งจิตมั่นเป็นสมาธิแค่ไหนนะครับสองส่วนนี้ถ้าหากว่าเราทำได้ ก็จะสำลิดผลตามที่ตั้งความปรารถนาเอาไว้อย่างนั้น และทุกคนด้วยนะ ต้องเน้นว่าทุกคนจึงจะสามารถ สำเร็จได้ถ้าหากว่าขาดส่วนใดส่วนหนึ่งก็จะน้อยลงไปตามลำดับของพลังบุญ ตรงนี้เป็นคำยืนยันของพระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสเอาไว้ว่าปุเพ กตปุญญาตา สิ่งใดก็ตามที่เราได้เคยสั่งสมเอาไว้ก่อน อบรมเอาไว้ก่อน ทำให้เกิด ทำให้มี ทำให้คุ้นนะครับ สิ่งนั้นก็จะเกิดจะมีกับเราขึ้นมา เรียกว่าบุญเก่ากับบุญใหม่ผสมกันนะครับ เมื่อบุญเก่ามารวมกับบุญใหม่ จึงทำให้เกิดเป็นผลสำลิดตามที่เราได้ตั้งความปรารถนาเอาไว้ นั่นจึงเหมือนกับว่าได้เกิดความสำเร็จและความสำเร็จ ในส่วนแห่งบุญ
เขาถึงรับรองเพราะว่าวีซ่าเขา ถ้า เขาต้องเข้าไปจริงๆ เพราะว่าต้องเข้าจริง เขาวีซ่าเขามีรับรองไว้ว่าคุณต้องฉีดวัคซีนสมัครจีนเลย เขาถึงเข้าได้ ถ้าเขา ต้องยุ่งยากหน่อย มันจะดีกว่าเนาะ
มันต้องสองเข็มอะ ขึ้น90กว่าเนาะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
เขาเขียนไว้อย่างนี้ใช่ไหม
ไฟเซอร์โมเดอร์นาอะไรอย่างงี้ดีกว่า
US
ไม่ควรฉีด
ไม่ฉีด